เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota Soluna โฉมมุมส้มครับ เครื่องเกียร์ดี สีสันเดิมๆบางๆ ราคาสุดคุ้มเลย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองไปขับใช้งานครับ เดินทางไกลได้สบาย ภายในสมบูรณ์เบาะไม่ขาดนะครับ หน้าต่างมือหมุนคู่หลังคู่หน้าเป็นไฟฟ้า แผงคอนโซลสวยงาม ไม่แตกหักไม่ชำรุด ตัวบอดี้เดิมมาเดิมๆรอยปั๊มจากโรงงานยังอยู่ครบเลย ไม่มีรอยชนหนัก เครื่อง ห้า เอ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เครื่องดีเกียร์ดีครับ วิ่งทางไกลสบาย ความร้อนนิ่ง เกียร์ธรรมดาเข้าชิดไม่หลุด ช่วงล่างก็ยังดีครับ เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง แอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน คันนี้อยู่นนทบุรีครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย มีติก็คือภาษีขาดนะครับ ภาษีขาดเกินก็เอาไปต่อทำกันตอนโอนได้เลยครับ ใช้เอกสารชุดเดียวชุดโอนได้เลย ประมาณ สามพัน บวกลบนะครับ บวกลบไม่เยอะครับ สนใจก็ใส่ตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ